วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง พัฒนาโชติช่วงทำรงเกียรติศักดิ์ศรี ที่เมืองศรีเก่งจริงเทคโนโลยี
และลำดับถัดไปนะคะ โอเค thank you thank you very much.
ระบบนิเวศของชุมชนรอบวัดและภูเขาพนมดงรัก จนกลายเป็นที่ ชุมนุมสุขภาพดีมีคุณธรรมและสันติภาพ ขอขอบคุณที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการ ประชุมสรุปรวบรวม ยอดคติชนและสันติภาพภายใน ภายใต้โครงการ ไอ ซี ซี พี ดี ครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง
วันนี้เป็นโอกาสแล้วก็เป็น วันประวัติศาสตร์สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะคะ เนื่องจาก professor ท่านนี้เป็นบุคคล ที่ยอดเยี่ยม นะคะ เป็นบุคคลที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับ สองเปอร์เซ็นต์ ของนักวิทยาศาสตร์พลังงานของโลกนะคะ
Festival in the independent cooperation between the U S, Thailand, Cambodia Energy Technology Transfer Center. Publication involving research institution, university researchers.
นะคะแบบนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วการ
พระพุทธ เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์เป็นผู้รับใบอนุญาตจัดตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา
ชื่อนะครับนายปริวัติกอสุระนะครับ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านไพรพัฒนานะครับ
กับผมนายสำเร็จไพรบึงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไพรพัฒนาวันนี้ได้รับเกียรติให้มาร่วมนั่งร่วมเสวนาแต่ในหัวข้อในอันดับต่อไปครับขอแนะนำตัวเพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
The, the first one and next the, the, the first one the next to me is the abbot of the Wat Phai Phatanaram.
Woranut Ngamchalat one hundred persons. Nice to meet you, and I am delighted.
กราบนมัสการหลวงพ่อพุทธและเจริญพรคณะทุกท่านณโอกาสนี้ I am Tam Hati, Chairman, Institute for Development of Economy I D E. ขอบพระคุณครับ
បាទខ្ញុំបាទឈ្មោះនេនចិន្តាជានាយកនៃវិទ្យាស្ថានអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចដែលមានទីតាំងនៅទីតាំងខេត្តសៀមរាបនៃប្រទេសកម្ពុជាហើយថ្ងៃនេះមានមោទនភាពក្រៃលែងដែលបានមកទីនេះជាលើកទីពីរហើយហើយក្នុងនោះក៏អរគុណដល់
ខ្ញុំបាទឈ្មោះហៅម៉ៅជានាយករងនៃវិទ្យាស្ថានអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ច I D E From Siem Reap.
Director เทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาขอบ
I am Mister Somyot Phatma, Would be. Thank you very much.
สวัสดีค่ะดิฉันดรปิยรัตน์เพชรแองนะคะ จากมหาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะคะค่ะวันนี้ก็ได้นำเรียนท่านมาเสวนาในที่วิทยาลัยแห่งนี้ด้วยนะคะ
First, I would, uh, would like to starting from uh, the หลวงพ่อพระครูกุศลกิตติกิจ to first uh, seminar first to speaking.
อาตมาภาพพระครูโกศลศิกกิจ เจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนา โดยที่ได้มาเป็นเจ้าวาดวัดไผ่พัฒนาได้เริ่มพัฒนาวัดก็ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับอนุญาตตั้งวัด แล้วก็พัฒนาเรื่อยมา ได้รับอนุญาตตั้งวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งมาถึงปัจจุบันนี้ก็ ห้า ปี เปิดมาได้ ห้า ปี นอกจากนั้นหลวงพ่อก็ยังได้ตั้งโรงเรียนพระปริยัติธรรมโกศลศิกกิจวิทยาเพื่อให้พระเณรได้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ศึกษาพระบาลีด้วย แล้วก็ยังได้จัดตั้งโรงเรียนไพรพัฒนาวิทยาหรือโรงเรียนอนุบาลหลวงปู่สวงได้รับอนุญาตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ก็โดยเป้าหมายแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาให้ลูกหลานที่อยู่แนวชายขอบชายแดนไทยกัมพูชาที่ไม่ได้เข้าถึงการศึกษาเนื่องจากฐานะทางบ้านยากจน จะไปเรียนในเมืองก็ห่างไกล แล้วก็ทุนทรัพย์ในการใช้จ่ายมีน้อย ก็จะเรียนไม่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 ค่อยประสบผลสำเร็จ หลวงพ่อก็ตั้งวิทยาลัยนี้ขึ้นมา ก็สามารถรองรับลูกหลานที่อยู่ตามแนวขอบชายแดนนี้ให้ได้เข้าถึงการศึกษาและมีอาชีพเป็นบุคคลที่มีฝีมือแรงงานที่จะสามารถไปพัฒนาประเทศชาติได้ แล้วก็ยังได้อาศัยครูจากต่างประเทศ เดี๋ยวนี้จะมาอยู่ด้วยประมาณสิบประเทศ ที่จะมาสอนภาษาอังกฤษให้กับนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง แล้วก็สอนภาษาให้กับพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในวัด แล้วก็สอนภาษาให้กับ โรงเรียนอนุบาล ซึ่งจะสามารถในปีต่อไปก็จะสามารถ สื่อสารกับชาวต่างประเทศได้
กระผมอาตมาภาพพระมหาตีตาดภัตตโก จาวาดวัดพระอินทโกษาจังหวัดสิมเรียบและ จาวาด วัด อินทปัตตบุรี อยู่ที่ภายในนครวัด และเป็นประธาน สถาบัน พัฒนาเศรษฐกิจ แล้วก็มีผู้อำนวยการ อยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
รองผู้อำนวยการอยู่ซ้ายมือ อีกสองท่าน แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่ได้รับความเมตตาจากพระครู โกศลหรือพ่อพุทธ ที่ให้มีความร่วมมือ ระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการประสานงานซึ่งเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา กระผมอาตมาภาพ ได้ทรงพระภิกษุสามเณร เพื่อมาจำพรรษาอยู่ที่นี่ด้วยเพื่อได้
อ๋อ
รับการศึกษาเราเรียนไม่ว่าจะเป็น แผนกบาลีธรรมัก ชันตรีโทเอกก็แล้วแต่นิสัยของ ท่านเหล่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพระครูโกศลเป็นอย่างดี
ค่ะ
แล้วก็ขอบพระคุณณโอกาสนี้ด้วยครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ครับกราบนมัสการ พระคุณเจ้าครับ เนื่องจากผมในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะครับขอเรียนให้ทราบว่า ทางวิทยาลัยครับได้มีการจัดการเรียนการสอนในวิทยาลัยนี้มี ในระดับ ปวชและปวสนะครับ ซึ่งเราเปิดอยู่ทั้งหมดอยู่ เก้าสาขานะครับเก้าสาขาฉะนั้นเนี่ยในบทบาทหน้าที่นะครับของไอ้ที่ท่านดรได้มาเยี่ยมในวันนี้ที่ว่ามีความ เชี่ยวชาญทางด้านในพลังงานสะอาดนะครับ Green Area ก็อยากจะให้ให้ท่านได้เนี่ยนำเสนอ ส่วนไหนที่จะไม่ มาสร้างบทบาทในสถานศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทางวิทยาลัยขอให้ท่านนำเสนอแนะในส่วน พลังงานสะอาดที่จะนำมาใช้ในสถานศึกษาครับผม
ค่ะ
Good morning, everybody. Um, Mister Chairman, Mister Abbott, um, distinguished guests, colleagues and friends, it's really a pleasure and an honor to come here this morning.
ค่ะก็ขอเอ่อกราบเรียนท่านเจ้าวาดนะคะทั้งฝั่งไทยเจ้าวาดหลวงพ่อพุธวัดไตรพัฒนาแล้วก็ทางฝั่งกัมพูชานะคะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะ
The vocational school offers a great opportunity to develop yourself with the friends and colleagues. It's a starting point of many things one can do for sustainability.
สำหรับการศึกษาระดับอาชีวศึกษานี่นะคะในระดับปวช แล้วก็ปวสเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญสำหรับทางด้านเทคนิคเทคโนโลยีที่จะถูกอัปเกรดไปเป็นวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ
It's not new to me. Uh, I have taught actually um, similar kind of a thing, which is based in uh, South Korea, wherein uh, folks from about fifteen to eighteen countries, students from eighteen, fifteen, eighteen countries, they come and listen to something which I teach.
อ๋อค่ะประสบการณ์ของท่านท่านได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาทางด้านระดับปวช ปวสนี่นะคะในหลายๆประเทศอย่างเช่นประเทศเกาหลีอะไรก็ทำทำการศึกษาระดับนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นพื้นฐานทางช่างค่ะ
So today's fundamental memorandum of understanding between uh, United States, Thailand, Cambodia, it gives a vehicle for making a true understanding of uh, vocational school, high school, higher education to make it grow.
อืม
Together we can grow.
ค่ะในวันนี้ท่านก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาลงนามความร่วมมือนะคะระหว่างสามปาร์ตี้นะคะ
It's a wonderful environment wherein this vocational school having as many as twelve hundred students, forty staff member, forty faculty member,
Oh yes.
uh, from ten different countries is really a wonderful opportunity. And to one extent, I see the number of uh, students here,
อื ม ค่ะ
uh, about, I was just counting the rough number, about five hundred students.
ค่ะ ค่ะค่ะ
That's really very, very impressive.
ค่ะ
So the impact, what I see, can be huge from this memorandum of understanding.
อือฮึ ค่ะ ค่ะเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะคะเป็นอย่างยิ่งเลยว่าวิทยาลัยนี้ตั้งมาเพียงแค่ห้าปีนะคะมีนักศึกษาต้อง หนึ่งพันสองร้อย คน และที่สำคัญก็คือสามารถที่จะประกาศให้ทั่วโลกได้รู้อะค่ะเรามีอาสาสมัครจากต่างประเทศถึงสิบประเทศเข้ามาช่วยงานของเราเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประทับใจและน่ายินดีอย่างยิ่งค่ะ
So this memorandum of understanding is a fundamental step
อือฮึ
to achieve that goal.
โอเค
So today marks a big event, big um, marking
ค่ะ
Monday, December sixteenth,
ค่ะ
as the marching place
ค่ะ
to go forward where we need to go
ค่ะ
for sustainability. And I have given my commitment to support any way I can
ค่ะ ค่ะ
uh, for growing not just in Thailand, but Cambodia,
โอเค
but many uh, Asian countries,
โอเคโอเค
so we all collectively benefit and gain.
ค่ะ ค่ะค่ะการที่วันนี้ได้มีโอกาสลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นขั้นเริ่มต้นนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ขอให้ เอ่อเราจะมีขั้นถัดไปนะคะเพื่อที่จะเกิดความร่วมมือและก็การพัฒนาเพื่อให้เกิดผลลัพธ์อย่างจริงจังนะคะไม่ว่ามีสิ่งใดที่ทางวิทยาลัยนะคะหรือว่าทางประเทศกัมพูชาเนี่ยจะให้ท่านสนับสนุนก็ เรียนท่านได้ค่ะ
Thank you very much.
ค่ะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะค่ะ
วิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง พัฒนาโชติช่วงทำรงเกียรติศักดิ์ศรี